สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol ค่ะ เอ่อ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ เอ่อ แม่หมอได้เปิดไพ่ทำนายไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือห้าใบด้านบน ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมจนถึงวันที่ หก มกราคมค่ะ ส่วนไพ่ด้านล่าง ห้า ใบก็คือไพ่ Clarify ของไพ่ข้างบนแต่ละใบนะคะ แล้วถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ไพ่สองใบนี้คือไพ่ประจำตัวของท่าน ไพ่สองใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Main Energy นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูเหมือนว่าชาวสิงห์นะคะจะคอยส่องนะคะ คู่รักของคุณทางโซเชียลนะคะ จนติดเป็นนิสัยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีความพยายามนะคะ ในการที่จะทำงานในความสัมพันธ์ครั้งนี้สักเท่าไหร่นะคะ มันคล้ายๆว่าได้เห็นก็พอใจแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เอ่อ คุณเองอะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้หรือว่าตอนเนี้ยนะคะที่คุณแบบ เอ่อ นอนหลับพักผ่อนได้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วอะคือคุณชวนเขาทะเลาะนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อที่จะปิดบังปัญหาบางอย่างนะคะ ก็คือคุณน่ะโกหกเขาบางอย่างแหละ เพราะว่ามันเป็นไพ่เจ็ดดาบเนาะ ถามว่าไพ่เจ็ดดาบเนี่ยโกหกเรื่องอะไร ก็คือเห็นไหม ผู้ชายคนนี้เขาขโมยดาบไปห้าอันนะคะ แล้วก็เหลืออีกสองอัน ก็คือว่าคุณน่ะโกหกเพื่อปิดบังปัญหานะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยนอนหลับพักผ่อนได้นะ เพราะว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะคะ เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าคุณเอาไปห้าอันเนาะ ก็คือจะไม่มีปัญหาเรื่องที่บ้านแตกหรือผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าคุณน่ะหลอกตัวเองนะคะ นั่นเองเนาะ คุณก็เลยต้องสร้างเรื่องราวโกหกขึ้นมา เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยสามารถนอนหลับพักผ่อนได้ในความสัมพันธ์นี้เนาะ เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้คุณก็จะเครียดแล้วก็นอนไม่หลับ บางคนก็เป็นซึมเศร้าไปเลยนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือว่า ตอนนี้เหมือนคุณอะจะไม่สับสนในชีวิตสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยได้นอนหลับพักผ่อนอย่างที่แม่หมอบอกไปเนาะ เป็นช่วงชาร์จพลังนะคะ เพื่อที่จะได้ตื่นมาแล้วมีพลังจะต่อสู้กับอุปสรรคต่อต่อไปนะคะ เอ่อ แล้วก็ตอนนี้คือคุณน่ะรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่คู่รักของคุณเคยพูดไว้หรือพูดทิ่มแทงจิตใจคุณไว้เมื่อในอดีตเนี่ย มันเป็นความจริงทั้งนั้นนะคะ โดยเฉพาะที่เขาพูดว่าคุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ อีโก้สูงอะไรแบบนี้ที่เขาว่าคุณว่าแบบอีโก้สูงหรือว่าคุณรักศักดิ์ศรีมากเกินไป ก็รักไปเถอะอะไรแบบนี้ไม่ต้องมารักฉันหรือว่าจะเป็นเรื่องที่คุณแบบ เอ่อ อยากจะเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ที่ดีหรือว่า อยากจะ ทำเพื่อลูกหรืออะไรแบบนี้คือเขาเข้าใจนะคะเขาก็อาจจะต้อง จากไปเนาะทีนี้ Main Energy ก็คือว่ามันเป็นไพ่เนื้อคู่นะคะขึ้นมาแหละแต่ว่าไพ่ออกมาบอกว่าคือการที่คุณรู้อะว่าคุณและเขาเป็นเนื้อคู่กันเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคครั้งนี้ไปได้นะคะเพราะว่าคุณน่ะไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้คือคุณน่ะคิดว่าคุณชนะ ได้นะ เอ่อเพราะว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเพราะว่าการที่คุณเป็นเนื้อคู่กันอ่ะมันกลับทำให้คุณน่ะทำอะไรไม่ได้ต่างหากเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ย พอเป็นเนื้อคู่กันมันจะกลายเป็นเรื่องที่จากที่มันเป็นไปไม่ได้มันกลายเป็นเรื่องเป็นไปได้ขึ้นมา แต่พอมันเป็นไปได้ขึ้นมาคุณก็ขัดกับความรู้สึกตัวเองเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่โอเคกับคนอื่นๆที่เขามองเข้ามานะคะแล้วคุณก็ไม่ได้มีอิสระในการตัดสินใจเยอะขนาดนั้นนะคะ อืม สรุปว่า สัปดาห์นี้มันไม่ค่อย work นะคะสำหรับคุณนะ เรามาดูกันว่าถึงแม้ว่าไพ่มันจะดูดีหมดเลยนะยกเว้นไพ่ประจำตัวคุณใบนี้แต่ว่าสำหรับแม่หมออ่ะมันพอ clarify แล้วมันก็ไม่ค่อยจะดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีเรื่องเดียวก็คือคุณสามารถนอนหลับได้เนาะ เออแล้วเราก็มาดูกันว่า Universe นะคะช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวสิงห์และคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะดูกันว่าตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ยังไงต่อกันมีความรู้สึกยังไงต่อกันนะคะ แล้วก็ที่แม่หมอพูดไปถ้าไม่ใช่คุณน่ะก็คือเป็นเขาที่มีความรู้สึกกับคุณแบบนั้นนะเรื่องราวมันสลับกันได้นะคะ อืม อืมอันนี้แม่หมอขอให้เป็นของคู่รักของคุณอันนี้ขอให้เป็นของคุณนะคะ คือของคู่รักของคุณน่ะเหมือนว่าเขาอะขอหยุดมองก่อนนะว่าคุณจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาก็สิ่งที่เขาได้เห็นก็คือคุณน่ะทำเพื่อปกป้องคนที่คุณรักอยู่นะคะโดยเฉพาะครอบครัวของคุณนั่นแหละนะคะ อืมบางทีเขาอาจจะกำลังน้อยใจอยู่นะก็ใช่สิก็ฉันนะไม่ใช่คนในครอบครัวของเธอนี่ในประมาณนี้เนาะ เอ่อส่วน ชาวสิงห์นะคะตัวคุณน่ะก็คือ กรณีที่หนึ่งคือคุณน่ะก็รู้สึกว่าคู่รักของคุณน่ะ ไปละกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณก็รู้สึกแบบเจ็บมากอะไรเงี้ยน้อยอกน้อยใจ อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ ตอนนี้ทั้งคู่ก็เลย อยู่ใน วงจรของ เขาเรียกว่าการที่ไม่สามารถเริ่มต้นความสัมพันธ์เล็กๆของคุณได้นะคะ กรณีที่สองก็คือคุณทั้งคู่เนี่ยเขาเรียกว่าได้สูญเสียเหรียญเล็กๆที่คุณมีเพียงเหรียญเดียวไปแล้วเนาะ กรณีสุดท้ายก็คือ คุณอาจจะตกหลุมพรางของ The Devil นะคะ หรือของปีศาจในจิตใจของแต่ละคนไปแล้วเนาะ ความอยากได้ความครอบครอง ความอยากครอบครอง ความอิจฉาริษยาอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยทำให้คุณอาจจะตกหลุมพรางของเจ้าปีศาจนะคะ ที่ จักรวาลได้ส่งมาทดสอบความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อืม ทีนี้แม่หมอเนี่ยจะมาเปิดคำแนะนำให้คุณหนึ่งใบนะคะ ขอ Universe นะคะ ให้คำแนะนำนะคะ แก่ชาวสิงห์และคู่รัก ในความสัมพันธ์นี้หนึ่งใบค่ะ อืม ดาวพฤหัสจะเดินหน้าแล้วนะคะทุกคน ความโชคดีจะเริ่มบังเกิดนะคะ อืม ก็ ดีใจด้วยเนาะ เพราะว่าเราเขาเดิน เขาเดินถอยหลังมาเนิ่นนานนานมาก สี่เดือนผ่านไป มีแต่เรื่องราวเก่าๆ แล้วก็อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ที่มันเป็นเรื่องการแต่งงานนะ มันจะชะงักไปทุกอย่างเลยนะ เพราะว่า มันเป็น ดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะคะ เอ่อ ไพ่เนี่ยออกมาบอกว่า ทางที่คุณกำลังจะไปคุณเห็นไหม มันเป็นทางตันนะ แล้วก็ ให้คุณเนี่ยเหมือนแบบสะท้อนนะคะ แล้วก็ให้ redirect ก็คือ คือ energy ของคุณอะตอนนี้มัน positive ไม่ใช่ขอโทษค่ะ มัน negative สุดๆเลยก็คือมันเป็นลบนะคะ ให้คุณเนี่ยเปลี่ยนทิศทางของ ของ energy คุณซะนะคะ ให้มันเป็นบวกซะนะคะ แล้วก็อะไรที่คุณคิดอยู่เนี่ย คือของแต่ละคนที่แบบ น้อยอกน้อยใจ แล้วก็ตกหลุมพรางของเจ้าปีศาจเนี่ย ก็คือมันเป็นทางตันนะ มันเป็นทางตันอยู่ก็คือไปต่อไม่ได้นะคะ ก็ต้อง ให้พยายามกันใหม่นะคะ เปลี่ยนความคิดให้มันเป็น positive นะคะ เนาะ ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวสิงห์แล้วก็คู่รักนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องดีขึ้นแหละ เพราะว่าไพ่ออกมาชัดเจนเลยว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ อ่า แล้วก็ไพ่เนื้อคู่กับไพ่ Twin Flame เนี่ยมันเป็นใบเดียวกันเนาะ บางคู่อาจจะเป็น Twin Flame ก็ได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคำทำนายของแม่หมอนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ